สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ หัวต่อเบาะกันนะครับ โดย เปิดโปรแกรม SolidWorks ครับ เลือก Part นะครับ ไปที่ Sketch นะครับ เลือก Top Plane นะครับ จากนั้นกำหนด Center Line ครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่วงกลมกันนะครับ โดย สักครู่ครับ ให้มีรัศมีเท่ากับ8นะครับ แล้วเราก็จะใช้คำสั่ง offset นี่นะครับ โดยเราจะให้ มีขนาดเท่ากับ 2.5 ครับ เลือก ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาตัดเส้นออกครับ ครับ พอตัดเส้นออกครับ ไปที่ extrude ครับ กำหนดความหนาให้เท่ากับ 14 ครับ แล้วก็ทินนะครับ ตรงนี้ครับ ให้มีขนาดเท่ากับ 1 โอเคครับ จากนั้นเราก็มาทำ ชิ้นงานที่มาต่อกันนะครับ ไปที่สเก็ตครับ สร้าง center line เสร็จแล้วก็เลือก เส้นลาก สร้างเส้น ครับ เสร็จแล้วเราก็กำหนดขนาดนะครับ ให้เท่ากับ 15 ครับ ด้านนี้เท่ากับ 5 นะครับ เท่ากับ 5 โอเค เสร็จแล้วก็เราจะใช้ตัวนี้กันนะครับ เพื่อสร้างอีกด้านหนึ่ง โดยไม่ต้องไปเสียเวลาวาดลายเอา โดยเลือก 3 นี้ครับ 3 จุดนี้ครับ ครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้คลิก Center Line ครับ ได้มาแล้วครับ จากนั้นไปที่ Extrude ครับ เลือก 2 จุดนี้ครับ ติ๊กออกครับ กำหนดความหนาให้เท่ากันครับ คือ 14 ครับ เสร็จแล้วก็กด reverse ตรงนี้ครับ ครับ ก็ได้มาแล้วครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมา fillet กันนะครับ เลือก full round fillet ครับ เสร็จแล้วเลือกด้านนี้ครับ ครับ ก็จะปรากฏเส้นโค้งออกมานะครับ ให้ตกลงครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ 1 ด้าน อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับ เหมือนกันครับ เราก็จะได้มาแล้วครับ 2 ด้าน จากนั้นเราก็จะมาเจาะรูวงกลมตรงนี้ครับ โดยนะครับ ที่สเก็ตนะครับ เลือก Center Line นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะใช้วงกลมนะครับ โดยให้มีรัศมีเท่ากับ 4 ครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Extrude Cut ครับ Extrude Cut เราก็เลือก Fill All นะครับ เพื่อตัดออกให้หมด โอเค เราก็จะได้แล้วครับ ต่อไป เราก็จะมา fillet กันนะครับ เพื่อให้มีความสวยงาม เลือก Constant นะครับ จากนั้นนะครับ กำหนด ให้มีความหนา 0.25 แล้วกันนะครับ ผมก็เลือกครับ ถ้ามองไม่เห็นนะครับ เราก็ปรับ ให้มองทะลุได้ครับ ครับ โอเค ครับ สวยงาม จากนั้นเราก็จะมาทำ fillet ด้านในนะครับ โดยให้ มีขนาด เท่ากับ 3 แล้วกันนะครับ มาดูกัน ครับ โอเคครับ สวยงามครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นขอบตรงนี้นะครับ fillet เหมือนเดิมครับ ผมจะให้เป็น 0.35 แล้วกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ